สวัสดีครับ วันนี้เราก็อยู่กันใน Relax in Heart Podcast นะครับ อยู่กับผมเหมือนเดิมนะครับ ฟิล์ม เนื้อหาที่เราจะคุยในวันคุยกันในวันนี้นะครับ ก็อยู่ในหนังสือวิถีท่านเล่าจื้อนะครับ วิถีแห่งยอดคน เขียนโดยคุณพันรัตน์ฉลาดแพทย์และคุณเทวุฒิปัญญานะครับ อ่าเพิ่งกินน้ำผลไม้มาลำไส้มันจะปั่นป่วนนิดนึงนะครับ ขออภัยด้วย เนื้อหัวข้อที่เราจะคุยกันนะครับ ความสำเร็จต้องการความสม่ำเสมอ ความเสมอต้นเสมอปลาย ขออภัยด้วยนะอ่านผิด วันนี้เบอร์เบอร์นิดนึงนะฮะ บทความเขาบอกว่าการปฏิบัติของคนทั่วไปจะล้มเหลวเมื่อใกล้จะได้รับความสำเร็จเสมอ หากระวังตั้งแต่ต้น ปลายก็ไม่มีเรื่องล้มเหลว นะครับ ก็ตรงตัวนะครับ ไม่ได้เข้าใจยากเท่าไหร่ เดี๋ยวมาดูกันครับว่าเนื้อหาเขาว่าไงกันบ้าง หลายครั้งหลายคราที่ความสำเร็จอยู่ที่ปลายจมูก แต่กลับพลาดพลั้งในฉากสุดท้ายทำให้พบกับความล้มเหลว สิ่งดีๆที่สร้างมาโดยตลอดกลับกลายเป็นสิ่งที่ไร้ค่า เพียงพลาดแค่ครั้งเดียวเท่านั้นเอง ซึ่งเป็นเรื่องน่าเสียดายเป็นอย่างยิ่ง เรื่องนี้สะท้อนให้เราเห็นว่า ความสำเร็จนั้นต้องการดูแลเอาใจเอาใจใส่ตั้งแต่ต้นจนจบ มันต้องมีความเสมอต้นเสมอปลายอยู่ตลอด หากเราลืมเพียงครั้งหรือสองครั้ง ก็อาจทำให้ล้มเหลวได้ในชนิดที่อย่างน่าเสียดายในที่สุด แล้วก็ไม่รู้ว่าจะมีโอกาสเหมือนเดิมอีกหรือเปล่า คนส่วนใหญ่เนี่ยมักจะทำอะไรในตอนต้นแบบทุ่มเท และเอาจริงจังอย่างสุดตัว แต่พอนานๆเข้าก็ค่อยๆแผ่ว ไม่ทุ่มเทเหมือนเดิม แน่นอนว่าคนเหล่านี้ย่อมเป็นไปได้ยากที่จะประสบความสำเร็จต่างจากคนที่ทำอะไรสม่ำเสมอ คนเช่นนี้จะมีนิสัยที่มั่นคง ไม่โลเล ไม่ผัดผ่อน และก็รักงาน ด้วยจิตใจที่มุ่งมั่น ซึ่งย่อมมีโอกาสจะประสบความสำเร็จมากกว่า ดังคำกล่าวที่ว่า น้ำหยดลงบนหินทุกวันหินมันยังกร่อน หยดน้ำที่ดูไม่มีทรงพลังใดๆเลย ต่างจากหินที่แข็งแกร่ง ไม่สามารถทำให้แตกหรือว่าสลายไปได้โดยง่าย แต่เมื่อถูกหยดน้ำทุกๆวันหินที่ว่าแกร่งก็ถูกกัดกร่อนเป็นรอยได้เหมือนกัน ไม่ต่างอะไรจากการทำงานครับ การทำงานสม่ำเสมอไม่ทิ้งงานแม้ว่าจะล้มเหลวเพียงใด ก็ไม่วางมือ ไม่เคยท้อถอยความสำเร็จย่อมเกิดขึ้นในอนาคตอย่างแน่นอน ผู้ที่มีความเฉลียวฉลาดเนี่ยย่อมระมัดระวังทุกขนาดเมื่อเดินอยู่บนเส้นทางแห่งความสำเร็จ ยิ่งใกล้ความสำเร็จมากเท่าไหร่ก็ต้องยิ่งระวังมากขึ้น ซึ่งคำว่าระวังเนี่ย หาใช่ว่ากดดันตัวเอง หรือว่าสร้างความวิตกกังวลให้กับตนเอง แต่มันคือต้องทำให้ละเอียดยิ่งขึ้น คิดให้รอบด้านมากยิ่งขึ้น สิ่งเหล่านี้จะล้วนช่วยลดโอกาสให้เกิดความผิดพลาดน้อยลงได้ ในการทำงานเองเรื่องของความเสมอต้นเสมอปลายก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งที่ควรใส่ใจเป็นอย่างยิ่ง เพราะงานที่ดีก็ต้องมีความเสมอต้นเสมอปลาย ผู้ที่ทำงานขึ้นขึ้นลงลงตามอารมณ์ของตัวเองเนี่ย แม้จะเก่งกาจมีความสามารถเพียงใดก็ไม่อาจจะประสบความสำเร็จได้ ต่างจากคนที่ทำงานในระดับธรรมดาแต่ว่ามีความเสมอต้นเสมอปลาย คนเช่นนี้จะมีโอกาสประสบความสำเร็จมากกว่า ความล้มเหลวนั้นเนี่ยล้วนเป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่ต้องเผชิญ เอาไม่ต้องการขออภัยด้วยครับอ่านผิด เป็นสิ่งที่ใครๆก็ไม่ต้องการเผชิญ การตั้งใจทำงานอาจจะช่วยให้โอกาสล้มเหลวนั้นน้อยลง แต่นั่นก็เป็นเรื่องชั่วคราวเท่านั้น หากเพิ่มความเสมอต้นเสมอปลายลงไปด้วยย่อมทำให้โอกาสที่จะล้มเหลวนั้นน้อยลงยิ่งกว่าเดิม และยังเพิ่มความสำเร็จขึ้นอีกด้วย อย่างนี้เรียกว่าได้ทั้งประโยชน์ ทั้งสองทาง หนทางในการฝึกฝนตนเองให้กลายเป็นคนสม่ำเสมอต้นเสมอปลายคือ ต้องไม่เป็นคนใจร้อน ตรงต่อเวลา หากทำงานช้า ก็ขอแค่เต็มไปด้วยความมั่นคง มีใจรัก และก็ทำงานสม่ำเสมอทุกวัน มีจุดประสงค์ อย่างนักเขียนที่ได้ ได้รับความสำเร็จมีผลงานอันยิ่งใหญ่หลายๆคน ใช้วิธีเขียนหนังสือบนโต๊ะอาหารหรือระหว่างรออาหารทำให้เสร็จ ซ้ำไปด้วยยังเป็นความภาคเพียรเสมอต้นเสมอปลาย ซึ่งสุดท้ายผลตอบแทนคือความสำเร็จที่รอคอยนั่นเอง นักปราชญ์รู้ดีว่าความสำเร็จไม่สามารถเก็บเกี่ยวได้ในระยะเวลาอันสั้น ดังนั้นจึงต้องดูแลความสำเร็จของตนเองอยู่เสมอ ละเลยไม่ได้เป็นอันขาด เพราะอาจเป็นการเปิดโอกาสให้ความล้มเหลวเข้ามาแทนได้เช่นกัน โอเคครับ เนื้อหาในวันนี้ก็ ผมว่าเขาอธิบายได้ค่อนข้างจะลึกซึ้งอยู่แล้วนะครับ น่าจะเข้าใจกันทุกคนนะครับผม ถ้าให้ผมสรุปก็คือ ก็สม่ำเสมอนั่นแหละครับผม ก็ มัน มันไม่สำคัญมาถึงปุ๊บ ถ้าคุณพูดถึงอ่ะ เอาวิ่ง วิ่ง วิ่งรอบสนามเนี่ย สักประมาณสองกิโลแล้วกัน คุณมาถึงปุ๊บคุณอาจจะวิ่งสุดแรงเกิดเลย วิ่งไปได้ห้าร้อยเมตร เหนื่อย หอบ แล้วก็หยุดวิ่ง ส่วนอีกคนนึงอ่ะวิ่งจ็อกกิ้ง วิ่งแบบธรรมดาไปเรื่อย สุดท้ายแล้วคนที่เหนื่อยหยุดวิ่งก็จะอยู่ตรงนั้นแหละ แต่คนที่มันวิ่งจ็อกกิ้งไปเรื่อยมันก็จะแซงฮะ แล้วมันก็จะวิ่งครบรอบ เพราะว่าทำแบบชิวๆ ในช่วงห้าร้อยเมตรแรกอ่ะ ใช่มันไม่มีทางตามไอ้คนที่แบบทำแบบหักโหมอะทำแบบหนักเกินทันหรอก แต่ในระยะยาวมันจะแซงแน่นอนครับ เพราะเขาวิ่งตลอด เขาไม่ได้ซีเรียสว่า มันจะต้องทำแบบให้ดีมากเลยในวันเนี้ย เราแค่ทำไปแบบเรื่อยๆ ชิวๆ เหมือนที่ผมทำ podcast เนี่ย ผมก็ทำวันละหนึ่งอันครับ ชิวๆไปเรื่อยๆนะครับผม แต่หลักๆหลังๆนี่อาจจะมาเข้าถึงแบบ เรื่องกลับมาเรื่องกฎแรงดึงดูดในสิ่งที่ผมชอบอะครับก็จะโฟกัสด้านนั้นเป็นหลักแต่ podcast ตรงนี้ก็ยังทำอยู่นะครับใครที่ติดตามผมแล้วว่าชอบ podcast ในเรื่องราวพวกนี้ผมก็ยังทำตลอดเรื่อยๆให้พวกคุณอยู่นะทำทุกวันและเดี๋ยวอีกเดี๋ยวกำลังจะสรุปหนังสือลงมาด้วยนะครับแต่ว่าโดยหลักๆผมจะส่วนตัวผมยังชอบเรื่องหาเกี่ยวกับด้านแบบจิตวิญญาณกฎแรงดึงดูดเป็นหลักนะครับโอเคเดี๋ยวนอกเรื่องไปไกลครับก็ประมาณนี้นะครับขอให้ทุกคนสม่ำเสมอนะครับผมแล้วพบกันใหม่ อี พี หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีครับผม